ความหมายแหวนทั้ง 8 ของเมสซี่
ซูซูกิจัดโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีแคมเปญ Suzuki Triple Bonus Deal ช่วยผ่อนนาน 2 ปีเดือนละ 1,500 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% พิเศษสุดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเกษตรกร ได้ใช้รถคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาท
ก็เป็นที่ทราบกันไปแล้วนะครับว่า Lionel Messi สามารถคว้า Ballondor สมัยที่ 8 ได้สำเร็จนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับผมจะพูดถึงแหวนทั้ง 8 ของ Lionel Messi ครับว่าหมายความว่าอะไรนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้จะมาเจาะให้เห็นเลยครับว่าวง 1 ถึงวงที่ 8 เป็นอย่างไรกันบ้างครับ แน่นอนครับถ้าพูดถึงในเรื่องของแหวนเมสซี่เนี่ยมันคล้ายๆกับธานอสเหมือนกันนะที่เก็บแบบ infinity มาอะไรมากมายนะครับแต่แหวนของเมสซี่ทั้ง 8 วง มีเรื่องราวและก็ความเป็นมาตามนี้ครับแหวนแต่ละวงครับมีรายละเอียดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับซึ่งเป็นความตั้งใจของ Adidas ที่เป็นผู้สนับสนุน Lionel Messi มาตั้งแต่ปี 2006 ครับอยากจะร่วมฉลองในวาระโอกาสพิเศษอย่างเช่นเมื่อ 2 ปีก่อนครับที่ฉลอง Ballondor สมัยที่ 7 โดยการ แกะรูปสลักของแพะครับก็คือหมายถึงว่า Goat คนอาจจะงงนะครับว่า Goat G-O-A-T เนี่ยมันคืออะไรมันคือ the greatest of all time จำนวน 7 ตัวครับ แต่ว่าตอนนี้ครับมันกลายเป็นแหวน 8 กะรัตแล้วนะฮะที่ตอนนี้ไม่ใช่สิเป็นแหวน 8 วงครับแล้วก็ทำจากทองคำ14 กะรัตด้วยกันนะครับแต่ละวงครับจะบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์หรือว่าความสำเร็จที่เมสซี่นั้นทำในช่วงปีนั้นๆทำให้เมสซี่นั้นได้รับรางวัล Ballondor ไปนะครับแหวนแต่ละวงมีการสลักอะไรกันบ้างมาดูครับ วงแรกครับ ชื่อว่าเอลเบโซครับเมื่อปี 2009 ครับแหวนวงแรกจารึกถึงเรื่องราวความยอดเยี่ยมของเมสซี่ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2009 ด้วยรูปที่เขาเนี่ยจุมพิตราสโมสรบาร์เซโลนาครับ วงที่ 2 ครับอาปุนโตอัลเซียโรเกิดขึ้นในปี 2010 ครับ แหวนวงนี้ครับเป็นรูปเมสซี่ทำท่าชูนิ้วขึ้นฟ้าที่มีความหมายถึงการอุทิศประตูที่ทำได้ให้แก่คุณย่าเซเรียผู้จากไปเป็นการแสดงถึงการระลึกถึงความกตัญญูของเขานั่นเองครับ วงที่ 3 ครับก็คือ Goat ครับในปี 2011 ครับแหวนวงนี้สะท้อนถึงความสำคัญของเมสซี่ในทีมบาร์เซโลนาครับ ซึ่งทีมชุดนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกและเมสซี่ก็คือสุดยอดนักเตะของทีมในนั้นและก็เป็นศูนย์กลางของทีมอีกหนึ่งคนด้วยนะฮะ วงที่ 4 ครับ 91 91 ครับในปี 2012 ครับเลขนี้ไม่ใช่เลขเด็ดที่จะไปแทงหวยอะไรนะครับเนื่องจากว่าโอ้โหหวยออกกันจะเข้าแบบสู่วันที่ 1 อะไรแบบนี้นะครับแต่เป็นจำนวนประตูที่เมสซี่ยิงได้ตลอดปี 2012 ครับทุบสถิติที่ยืนมาอย่างยาวนานของแกตมุลเลอร์ตำนานทีมชาติเยอรมันและมีโอกาสที่จะเป็นสถิติอมตะที่ดูแล้วใครก็น่าจะทำไม่ได้ครับ1 ปี 1 ปฏิทิน ทำไปถึง 91 ประตูครับ วงที่ 5 ครับเรียกว่าคัมบิอองครับ เกิดขึ้นในปี 2015 ครับ แหวนวงนี้สื่อถึงการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนั้นครับ ซึ่งเมสซี่เป็นผู้นำบาร์เซโลนาคว้าเจ้ายุโรปสมัยที่ 4 มาครองได้สำเร็จนะครับ ร่วมกับนักเตะนี้เขาเรียกกันว่า MSN นะครับ เมสซี่ ซัวเรส และก็เนย์มาร์ ยุคนั้นก็เลยเป็นที่มาของคัมปิอองครับ วงที่ 6 ครับ Golden Shoes ครับเกิดขึ้นในปี 2019 ครับ แหวนวงนี้มีรูปรองเท้าอยู่ 6 ข้างนะครับ ซึ่งสื่อถึงผลงานการถล่มประตูของเมสซี่ ที่ได้รับรางวัลรองเท้าทองคำในปีนั้นมา และกลายเป็นนักเตะที่ได้รางวัลนี้มากที่สุดที่ครองมาได้ถึง 6 สมัยครับ จากนั้นมาครับวงที่ 7 ครับ Campeón Sudamericano เกิดขึ้นในปี 2021 ครับ ไม่ใช่กาแฟนะอเมริกาโน่ แหวนวงนี้ครับเป็นธงชาติอาร์เจนตินาครับเป็นรูปเลยนะในปีนั้นครับเมสซี่ปลดล็อกตัวเองครับพาทีมชาติคว้าแชมป์รายการหนึ่งที่เขารอคอยมาอย่างยาวนาน นั่นคือโคปาอเมริกาครับรายการนี้เมสซี่คว้ารางวัลดาวซัลโวและก็ MVP ของรายการนี้ไปครอง และก็เป็นการปลดล็อกเลยครับว่าเขาสามารถพาทีมชาติของเขานั้น คว้าถ้วยระดับทวีปได้สำเร็จนะครับและวงที่ 8 ครับ Campeón del Mundo ครับแหวนวงนี้มีดาวอยู่ 3 ดวงครับหมายถึงแชมป์ฟุตบอลโลก3สมัยของอาร์เจนตินาที่เมสซี่นั้นมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากที่พาอาร์เจนนั้นคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ได้สำเร็จนะครับ ทั้งแหวนหมดเนี่ย 8 วงนะครับ ไม่ได้อยู่กับเมสซี่ตลอดไป แต่จะถูกนำออกมาประมูลในภายหลังครับเพื่อหารายได้ช่วยเหลือการกุศลต่อไปโดย Adidas ครับและก็รวมไปถึงเมสซี่เนี่ยจะเป็นผู้เลือกว่า จะให้การสนับสนุนมูลนิธิไหนเพียงแต่ว่าแหวนทั้ง8จะถูกจำหน่ายแจกจ่าย แต่แหวนเอกธำรงของเมสซี่ยังคงทรงพลานุภาพอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกว่า สุดจัดเป็นอย่างมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของแหวนทั้ง8วงของ Lionel Messi หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันมีความหมายว่าอย่างไรและนี่ครับที่มาบ่งบอกชัดเจนว่าแหวนทั้ง8วงของเมสซี่คืออะไรและที่มาเป็นมาอย่างไรครับ